โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับในช่อง S I N G Story นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเครื่องฉีดแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งตัวรุ่นแรกที่มันออกมานะครับ มันคือตัวนี้นะครับผม ซึ่งมันสามารถปรับ เร่งความแรงของมอเตอร์ได้นะครับ อ่า นะครับ นี่มันจะปรับตรงนี้นะครับ อ่า แอลกอฮอล์ออกตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วก็มันจะมีไฟที่เป็น แอล อี ดี คล้ายๆหลอดสีม่วงๆนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า รุ่นเนี้ย มันมีเสียงดังนะครับ จึงมีรุ่นนี้เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งรหัสผมไม่แน่ใจนะครับ เข้ามา ร้อยกว่าตัวเกลี้ยงไปแล้วนะครับผม อ่า นะครับ ก็จะมีไฟสีม่วงนะครับ เวลากด อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับจะพ่น แรงกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เร่งสุดนะครับ ตัวนี้จะแรงกว่า นะครับ แล้วก็เสียงมอเตอร์จะเบากว่าตัวนี้มากนะครับผม นอกนั้นก็ มันเหมือนกันนะครับผม ส่วนเจ้าตัวแท้ง รู้สึกตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ ก็ประมาณนี้